ทำคลิปของเราเนี่ยเผยแพร่นำเข้าสู่ระบบคอม
อ๋อตอนเนี้ยหนูไม่ได้ทำแล้ว
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
เออมันก็คือเป็นสิทธิ์ของหนูที่เราจะให้การเข้าใจไหม คือพนักงานสอบสวนเจ้าที่ตำรวจเขารวบรวมพยานหลักฐานแล้วประกบครบแบบนี้ เราก็ต้องขออำนาจศาลออกมาเพราะว่าเป็นการนำเข้าสู่ระบบ คอมพิวเตอร์ภาพลามกอนาจาร นะครับ ไม่ได้หรอกคือเราไม่ทำก็ไม่เป็นไรหรือเรา
ไม่
หนูค่ะ
ทำ หรือว่าอะไรก็ไม่เป็นไรเนาะเราต้องไปว่า
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรใจเย็น
ไปสู้กันในชั้นศาลอีกทีนึง
สู้ยังไงหนูไม่ได้มีเงินนะรายได้ก็ไม่มี
ไม่ คืออันนี้คือเป็นข้อต่อสู้ของเราที่บอกให้เราว่าเรามีสิทธิ์ที่ต้องให้การในการที่จะแก้ต่างกับเราหรือว่าคดีที่เราทำเราก็ให้การว่าเราทำ
ไปทางศาล
มันก็เป็นประโยชน์กับเรา ใช่ไหม มีขั้นตอนน่ะต่อไปก็คือว่าเดี๋ยวพี่จะ ให้เราพาเข้าไปในห้องไปดูอะไร
ไม่ ไม่ต้อง พูดเลย
เพราะว่าห้องหนูไม่มีอะไรให้เสีย
โอเค ไปอย่าดื้อ
อามินถามได้ค่ะ
กลับมา
มาแล้ว
แล้วกุญแจอีกชุดหนึ่งอยู่กับแฟนบ้าง
อยู่ หนู
เหรอ แต่อยู่ตรงไหนไม่รู้ อีกชุดหนึ่งไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวไปสั่งกัน
เมื่อไหร่จะถูก แค่โพสอะไรใน เน็ตเอง
ก็การนำเข้าสู่คอมพิวเตอร์มันก็ผิดแล้วภาพลามกอนาจาร
จับยายังมี
เพราะการนำเข้าสู่ระบบของเรามันก็ผิดกฎหมาย ถ้าเป็นภาพอื่นภาพที่เราโพสต์ชีวิตประจำวันอะไร